กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน เพื่อผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรในระดับพื้นที่หมู่บ้านอย่างแท้จริง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่มีส่วนร่วมวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาส วางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด มีตลาดรองรับที่ชัดเจน เพื่อจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็นมาใช้ในการเกษตรที่ได้มาตรฐาน เพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง โดยใช้กลไกการบริหารงานระหว่างระดับพื้นที่ คณะกรรมการหมู่บ้าน สหกรณ์การเกษตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ จังหวัด และส่วนกลางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ซึ่งดำเนินการทั้งหมดนี้เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับพื้นที่ ในการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตรให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ อำเภอนาหว้า จัดประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุมเห็นชอบคัดเลือกบ้านกุดน้ำใส หมู่ที่ หก ตำบลนางัว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม สินค้าเกษตร คือฟักทอง ซึ่งมีเกษตรกรรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ฟักทอง ตำบลนางัว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม สมาชิกกลุ่ม สามสิบสี่ ราย พื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ และอยู่ระหว่างการขอรับรองมาตรฐานการผลิตพืช จี เอ พี โดยบ้านกุดน้ำใส มีการปลูกฟักทองมามากกว่า ห้า ปี มีการผลิตแบบขายผลสด และผลิตเมล็ดพันธุ์ขายให้บริษัทคู่ค้า ช่วงเวลาการปลูกฟักทองอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนเมษายน สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรในชุมชน รวม สามถึงสี่ ล้านบาทต่อฤดูการผลิต ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรอำเภอนาหว้า ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ได้จัดประชุมทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน วิเคราะห์ศักยภาพ จัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า และเสนอโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตฟักทอง โดยมุ่งเน้นลดต้นทุนการผลิต และแปรรูปเปลือกฟักทองหลังจากผ่าเก็บเอาเมล็ดพันธุ์แล้ว เพื่อสร้างรายได้เสริมให้เกษตรกร และใช้ผลผลิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามรูปแบบ บี ซี จี Model ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอนาหว้าจะจัดส่งโครงการให้เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครพนม เพื่อเสนอของงบประมาณสนับสนุนต่อไป